ว้าวดูน้ำสิครับเพื่อนๆครับน้ำไม่เกาะเลยนะครับดูนะครับนี่นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับ somtawin Style by อาร์ทนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็ยังอยู่กับน้ำยาต่างๆนะครับผมในผลิตภัณฑ์ของการดูแลบำรุงรักษารถนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปทำแว็กนะครับผมเคลือบเงารถนะครับผมไปดูด้วยกันนะครับผมว่าผมมีวิธีทำอย่างไรนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ โอเคครับวัสดุที่เราจะเอามาทำเป็นน้ำยาwaxหรือว่าน้ำยาเคลือบเงารถของเราในวันนี้นะครับก็จะมี เทียนไขขี้ผึ้งนะครับนี่นะครับ แล้วก็มีคัตเตอร์นะครับเอาไว้ขูดเทียนไขนะครับแล้วก็มีที่ใส่เทียนนะครับ แล้วก็มี น้ำมันสนนะครับผมนี่นะครับ น้ำมันสนของเรานะครับแล้วก็มีผ้าไมโครนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับผมว่าผมมีวิธีทำอย่างไรนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับโอเคครับเพื่อนๆพี่ๆครับผมนี่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะขูดเทียนลงไปในแก้วนี้นะครับ แก้วนี้เป็นแก้วอะไรก็ได้นะครับผมที่สามารถลนไฟได้นะครับ นี่นะครับเราไปทำด้วยกันเลยนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆครับ นี่นะครับเราก็จะขูดเทียนลงไปไว้ในแก้วนะครับผม เป็นเทียนไขขี้ผึ้งนะครับผม ขูดลงให้หมดเลยนะครับ เป็นสีขาวก็ได้นะครับผมสีเหลืองก็ได้นะครับเป็นเทียนไขนะครับ ที่มันเป็นเทียนไขขี้ผึ้งนะครับ ขูดเอาให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับเทียนไขของเรานะครับ เราก็เอาพอแค่นี้ก่อนนะครับพอประมาณนะครับนี่นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่น้ำมันสนเลยนะครับนี่นะครับ ใส่ลงไปสักประมาณครึ่งฝานะครับ นี่นะครับ ใส่อีกนิดนึงนะครับผม ประมาณเกือบฝาหนึ่งนะครับผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ต่อมานะครับ ให้เราจุดไฟแช็กนะครับผมใส่เทียนเลยนะครับนี่นะครับแล้วเราก็ตั้งเทียนไว้นะครับ เราก็จะเอาเทียนไขที่เราใส่น้ำมันสนไว้นะครับไปลน เทียนนะครับผมเผื่อว่าให้มันละลายนะครับนี่นะครับ ให้มันเกิดความร้อนนะครับ น้ำมันสนถ้ามันไม่โดนไฟข้างในนะครับผมก็จะไม่ลุกไหม้นะครับผมแต่ถ้ามันเกิดความร้อนหรือว่าไฟไม่วิ่งเข้าไปข้างในมันก็จะไม่ไหม้นะครับ ลมแรงนะครับ ก็บังไฟไว้หน่อยนะครับ ลมแรงมากๆเลยนะครับ ถ้าเอาไปใส่เตาแก๊สก็กลัวมันจะไฟมันจะลุกเกินไปนะครับ นี่นะครับลมแรงมากๆเลยนะครับ ก็ให้มันร้อนๆหน่อยนะครับผมให้มันละลายให้ น้ำมันสนเราร้อนนิดนึงนะครับผม นี่ครับก็ใกล้ร้อนๆแล้วนะครับโอเคเนาะนะครับผมแค่นี้นะครับผมก็น้ำมันสนก็ร้อนแล้วนะครับ เราก็จะดับเทียนไว้นะครับ ต่อมานะครับผมเราก็ทำการคนนะครับผม ต่อมาเราก็คนเลยนะครับ นี่นะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ ให้มันละลายนะครับ แต่ถ้ามันไม่ร้อนนะครับผมเราก็จุดเทียนลนอีกนะครับครับหลังจากที่มันโดนความร้อนนะครับผม นี่นะครับ เทียนขี้ผึ้งของเรามันก็จะเป็นน้ำนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็จะเป็นน้ำนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะแข็งตัวนะครับผมนิดนึงเนาะมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นเหลวๆนะครับผม นี่นะครับ คล้ายๆเป็นขี้ผึ้งนะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนี่นะครับ น้ำยาwaxของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันเลยนะครับผมว่าน้ำยาwaxของเราจะใช้ได้ผลกับรถของเราจริงหรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะเคลือบเงาสีรถของเราให้ เงางามจริงหรือเปล่านะครับนี่ครับน้ำยาwaxของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับผมว่าน้ำยาwaxของเรานะครับผมจะเคลือบเงาสีรถของเราได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะแบ่งครึ่งนะครับผมเผื่อว่าให้เพื่อนๆสังเกตดูได้ง่ายๆนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับเราก็จะใส่น้ำยาwaxที่เราทำขึ้นมาเองนะครับผมฝั่งนี้เราจะไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเรามาขัดด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับน้ำยาแว็กของเรานะครับผมหลังจาก ละลายแล้วนะครับเราก็จะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นครีมนะครับผมคล้ายๆครีมนะครับ เดี๋ยวถ้าไงเรามา ลองขัดไปด้วยกันเลยนะครับว่ามันจะเงาวับจริงหรือเปล่านะครับผมหรือว่ามันจะแว็กสีรถของเราได้จริงหรือเปล่านะครับ เราก็จะมาลูบเลยนะครับ โอ้ร้อนมากเลยครับพี่น้องนะครับผม นะครับ เราก็จะใส่ผ้านะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ ว้าวนะครับผม นี่นะครับ เรามาทดสอบดูด้วยกันเลยนะครับ ว้าวมันเงามากเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ ยาแว็กของเรานะครับ เราก็จะเทใส่อีกนะครับผม นี่นะครับ ถ้าใครมีเครื่องขัดนะครับผมก็ใช้เครื่องขัดก็ได้นะครับ ใช้เครื่องขัดที่ในจังหวะเบานะครับผม นี่นะครับว้าวมันขัด มันเงาวับเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแสงแดดแรงมากๆเลยนะครับผมมองไม่ค่อยชัดนะครับผมว่ามองไม่ค่อยเห็นนะครับ ดูความเงานะครับผมคนละฝั่งเนาะนะครับผมดูความเงานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะเอารถไปเข้าร่มดูนะครับผมก็จะดูความเงานะครับว่ามันจะเงาจริงหรือเปล่าเนาะนะครับ โอเคนี่นะครับผมหลังจากที่ผมถอยรถเข้ามาในร่มนะครับผมก็จะมาขัดให้ดูนะครับก็ผ่านไปสักประมาณ5นาทีนะครับผม นะครับแว็กของเรามันก็ทำการแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมาขัดอีกรอบนึงนะครับผมเผื่อว่าให้แว็กของเรานะครับ เข้ากับผิวสีรถของเรานะครับนี่นะครับ นี่นะครับขัดเลยนะครับผม ใครมีเครื่องขัดก็ใช้เครื่องขัดนะครับผม ในจังหวะเบานะครับ ถ้าไม่มีเครื่องขัดก็เหนื่อยหน่อยนะครับผมก็ต้องขัดให้มันเข้ากับ สีของผิวรถนะครับ นะครับเรามาสังเกตดูนะครับผม พอขัดรอบที่2นะครับผมเราก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับนี่นะครับ แล้วเราก็มาขัดอีกรอบนึงนะครับผมหลังจากที่มันแห้งแล้วนะครับมันก็จะเงาวับเลยนะครับผม ขัดไปเรื่อยๆนะครับผมใครมีเครื่องขัดก็ใช้เครื่องขัดนะครับผมใน จังหวะเบานะครับผมอย่าใช้จังหวะเร็วนะครับ ในจังหวะช้านะครับผม แต่ผมไม่มีเครื่องนะครับผม ยังไม่ได้ซื้อเครื่องนะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็ขัดเป็นวงกลมนะครับผมขัดไปเรื่อยๆนะครับผมตอนแรกอาจจะมีคราบนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับ ในรอบที่2ที่เราปล่อยทิ้งไว้นะครับผมพอเราขัดได้พอประมาณเราปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมให้เราพักก่อนนะครับแล้วเราก็มาขัดรอบที่3นะครับมันก็จะเงาวับเลยนะครับนี่นะครับ ว้าวนะครับผมเรามาสังเกตดูฝั่งที่เราไม่ได้ขัดนะครับ นี่นะครับฝั่งที่เราไม่ได้ขัดนะครับผมก็จะไม่มีความเงาเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าไงเรามาลองเทน้ำลงไปนะครับผมว่าฝั่งไหนจะ ไหลลื่นกว่ากันนะครับ นี่นะครับผมจะเทฝั่งที่ผมใช้แว็กขัดก่อนนะครับ ดูนะครับ ว้าวดูน้ำสิครับเพื่อนๆครับน้ำไม่เกาะเลยนะครับดูนะครับนี่นะครับ เป็นไงบ้างครับผม ว้าวนี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูฝั่งที่เราไม่ได้ขัดนะครับ นี่นะครับน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ มันจะไม่ไหลออกไปนะครับมันก็จะเป็นเวิงอยู่นะครับ นะครับ นี่นะครับ มันก็ไม่ไหลออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาเทสดูฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูนะครับ น้ำไม่เกาะเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกแนวทางเลือกนะครับผมทำไว้เพื่อให้เพื่อนๆนะครับผมเอาเก็บไปใช้นะครับ จะได้มี น้ำยาไว้ขัดเคลือบเงารถของเรานะครับนี่นะครับน้ำไม่เกาะเลยนะครับผมน้ำยาเคลือบเงาของเรานะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมขับรถดีมีน้ำใจใครไม่มีถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ